สวัสดีบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ณ ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดชัยภูมิ กลับมาบ้านแล้วครับ หลังจากกลับมาจากออสเตรเลีย บ่แม่นหนุ่มออสซี่แล้ว กลับมาเป็นหนุ่มชัยภูมิแล้ว มาเป็นผู้บ่าวไทบ้านแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาทัวร์รอบบ้าน บรรยากาศยามมื้อเช้า ไป นี่ต้นไม้ ต้นไม้ปลูกไว้ เอ้า ยังงามคือเก่า อันนี้บอนสีพุ้นนะ ปลูกถิ่มไว้ อ๋อ มันก็ว่ามันตายไปแล้ว มาอยู่ 3 เดือน ไป นี่ต้นกระท้อน ต้นกระท้อนกระแท่น บ่แม่น ต้นกระท้อนปุยฝ้าย นี่แซ่บ ต้นนี้ ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนก็มี แต่หากยังบ่ได้กินดอก หมากดอก น่าจะปีนี้แหละ มาปลูกได้หลายปีแล้ว 4-5 ปีแล้ว 5 ปีแล้ว ชมสวนผัก สวนผักยายวา ยายวาลาวเอาผักหยังมาปลูกแหน่บุนี่ อันนี้เป็นต้นอะโวคาโด อะโวคาโดสองต้น ต้นเงาะก็มี ต้นเงาะ ต้นเงาะสองต้น ต้นอิหยังวะ ต้นเชอร์รี่ เชอร์รี่ไทย กระท่อมก็มี ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่มันปลูกแค่ 2 ปี 2 ปี บ่ถึง 3 ปีได้กินแล้วเนี่ย ลิ้นจี่ แต่หากหน่วยน้อยๆ บักพร้าว มะพร้าว มะพร้าว มะพร้าวนี่ 3 ปีนั่นนี่ 3 ปี 3 ปีได้กินแล้วเนี่ย เบิ่ง นี่ แต่หากไอ้นวลยังบ่ทันได้ดีเท่าใด ยังบ่ทันได้แก่ ต้องอีกประมาณสักประมาณเดือนหนึ่ง น่าสิได้กินแซ่บ ตอนนี้นวลมันน้อยเดียว น้ำบ่ทันได้หวาน กำลังออกลูกเต็มเลย หลายต้นพร้อมพุ้นละ เต็มข้างสระ นี่ต้นลำไย ลำไยต้นแรกต้นใหญ่เลยเนี่ย กินก็บ่ไหว อันนี้อะโวคาโดอีกต้นหนึ่ง บ่รู้พันธุ์หยังบุเนี่ย มันมีหลายต้นจำบ่ได้ อันนี้มะยมชิด มะยมชิดนี่ โอ้ กินบ่ไหวเลย มะยมชิดนี่ หน่วยเต็มต้นแต่ละปี แซ่บหวาน หอม นี่ต้นไผ่ สิพาย่างล้อมบ้านเลย อันนี้เป็นบ่อธรรมชาติ บ่อไอ้ อันนี้บ่อหลวง บ่อกรมไอ้พลังงานไฟฟ้าห้วยปะทาว ต้นมะพร้าว มีแต่ต้นมะพร้าว เดี๋ยวคันออกเบิดนี่ เดี๋ยวสิเอาไปขายดอก เขาขายหน่วยละจักบาทวะ ทุกมื้อนี้ 10 บาทบ่ นี่ต้นบักพริก สวนบักพริกยายวาปลูกไว้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นบักสีดา ปลูกใหม่มันยังอยู่บ่เนี่ย โอ้ ยังเด้อนี่ ต้นฝรั่ง ต้นฝรั่งครับ หลายต้นเลยเนี่ย ปลูกใหม่ อันนี้ต้นยางนา ต้นยางนานี่ผมปลูกไว้นี่ หลายต้นอยู่ เอ้า ห่อไว้นี่ ต้องห่อไว้จั่งซี้ คันบ่ห่อบ่ได้กินดอก ต้นกล้วย ต้นกล้วย ต้นกล้วยยายวาปลูกไว้ อันนี้ต้นสน ต้นสนนี่ผมปลูกได้ประมาณ 3 ปีแล้วมั้ง ใหญ่คราวเดียว แต่ต้นนั้นน่ะเป็น 10 ปีแล้วพุ้นน่ะ ตัดไปรอบนึงแล้ว สองสามต้น เอาไม้มาเฮ็ดเทิบบ้าน อันนี้สิเป็นคลองน้ำ เขาสิส่งน้ำลงมาจากไอ้บนเขื่อน ลงมาตามท่อ มาผลิตกระแสไฟฟ้า ปั่นมอเตอร์ แล้วก็น้ำนี่เขาก็ส่งออกมาให้ชาวบ้านใช้ นี่แหละ บ่มีหยังมากมายดอก อยู่นี่ ชีวิตเรียบง่าย ของกินน่ะบ่อึดดอก ผลหมากรากไม้ พาเบิ่งต้นบักทันนะ นี่ต้นบักทัน บ่ค่อยได้กินดอกเนี่ย มันกินบ่ทันไอ้แมง บ่ทันนกดอก นอกจากเฮาต้องหาแนวมาห่อไว้ จั่งสิได้กิน อันนี้ต้นชมพู่ ชมพู่ ชมพู่นี่ก็กินบ่ไหว หลายโพด อันนี้อิหยังวะ ต้นละมุด ละมุดนี่ก็หวานเจี๊ยบเลยว่าละมุด ต้นมะนาว มะนาวก็หลายโพดเลย จนได้เก็บเอาไปขาย กินบ่ไหว นี่มีผู้ใดรู้จักบ่เนี่ย ต้นอิหยังเนาะ นี่ เขาเอิ้นว่าต้นชมพู่น้ำหอม หรือชมพู่น้ำดอกไม้ นี่มีหมาก มีหมากนำ มีหมากอะไรเนี่ย มีหมากที่เป็นจั่งซี้ มันจะออกหอมๆ หวานๆ หน่อยนึง สำหรับคนรักสุขภาพ นี่ชมพู่อีก ต้นมะนาวหลายครับ นี่ต้นลำไย ลำไยต้นนี้แซ่บๆ นี่ โอ้ หวานหอมเลยต้นนี้ นี่ อันนี้เขาเอิ้นว่าต้นหยัง ต้นท้อนี่ ท้อเซี่ยงไฮ้ จากท้อเขาบ่เอิ้นท้อแล้วมั้ง เขาเอิ้นจากท้อเขาเอิ้นเป็นไอ้ยาท้อ แม่นบ่บุ <laughs> นี่ อันนี้ชมพู่มะเหมี่ยววะ นี่ หน่วยเต็มเลยเนี่ย ชมพู่มะเหมี่ยว หลายปีแล้วเด้อต้นนี้ อันนี้ต้นมังคุด มังคุดนี่เคยได้กินหมากแล้วเทื่อหนึ่ง ออกหน่วยเดียว โอ้ ปลูกตั้งบักหลายปี แล้วก็ทุเรียน ทุเรียนอีกต้นหนึ่ง อันนี้ปลูกทีหลังมั้งเนี่ย น่าจะ 3-4 ปี ต้นนี้ หมดแล้ว ประมาณนี้แหละ คร่าวๆ ไปก่อน เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลา เพิ่งกลับมา บ่มีคนถ่ายให้นำนี่ ต้องมาถือถ่ายอยู่ผู้เดียว ว่าสำหรับมื้อนี้ผมก็ขอปิดคลิปแค่นี้เด้อครับ บ่มีหยังมากมายดอก เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวสิคอยอัปเดตให้เบิ่ง เจอกันคลิปหน้า